ภาวะเท้าแบนเป็นปัญหาด้านสรีระที่พบได้บ่อยมากในคนทุกเพศทุกวัย ซึ่งสามารถรักษาได้ด้วยการใส่รองเท้าที่ช่วยปรับโครงสร้างเท้า โดย Scholl รุ่น Toffee ได้รับการออกแบบด้วยเทคโนโลยี biomechanic ที่นอกจากจะช่วย support อุ้งเท้าและกระจายน้ำหนักแล้ว ยังช่วยปรับโครงสร้างให้ข้อเท้าตั้งตรง ไม่บิดไปมาขณะเดินอีกทั้งวัสดุที่ใช้ทำมาจากไฟลอนอย่างดี ส่งผลให้รองเท้ามีน้ำหนักเบาไม่ถ่วงข้อเท้ามากเกินไป คุณจึงไม่ต้องออกแรงที่กล้ามเนื้อขาและเท้ามากๆทำให้ไม่ปวดขานั่นเอง OOFOS เป็นแบรนด์รองเท้าที่ได้รับการรับรองจาก APMA หรือสมาคมการแพทย์สหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับการรักษาเท้าและข้อเท้า โดยรองเท้าแตะรุ่นนี้ผลิตจากโฟมชนิดพิเศษที่ทางแบรนด์ถือกรรมสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียว ซึ่งความพิเศษของวัสดุประเภทนี้คือ สามารถรองรับแรงกระแทกหรือกดทับได้มากกว่าโฟมทั่วไปถึง 37% ทำให้รุ่นนี้สามารถลดการออกแรงของกล้ามเนื้อขณะก้าวเดิน ประกอบกับตัววัสดุมีน้ำหนักเบา ทำให้เมื่อสวมใส่แล้วคุณจะรู้สึกสบายเท้า ไม่เมื่อยล้าถึงแม้จะใส่เดินเป็นเวลานาน ถ้าหากคุณต้องการรองเท้าแตะที่ทั้งดีไซน์สวยและดีต่อสุขภาพ BIRKENSTOCK รุ่นนี้อาจเป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคุณค่ะ ซึ่งถือเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมากที่สุด โดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่น โดยตัวรองเท้าทำมาจากวัสดุสังเคราะห์สูตรพิเศษของทางแบรนด์ที่ไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ ประกอบกับพื้นรองเท้าเนื้อไม้คอร์กที่มีความยืดหยุ่น สามารถทำหน้าที่เป็นหมอนรองฝ่าเท้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณจึงมั่นใจได้ว่าจะได้รองเท้าที่ดีต่อสุขภาพและยังดูทันสมัย สามารถใส่ได้กับเสื้อผ้าทุกสไตล์ FitFlop เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่มุ่งผลิตรองเท้าที่ทั้งสวมใส่สบายและมีดีไซน์สวย โดยรุ่นที่เราเลือกมานำเสนอในวันนี้ ได้แก่รองเท้าแตะรุ่นลูลูที่ได้รับการออกแบบตามหลัก biomechanic ทำให้ตัวรองเท้าสามารถช่วยปรับสมดุลโครงสร้างของเท้าได้ กล่าวคือรุ่นนี้จะช่วยให้เท้าอยู่ในรูปปกติ ส่งผลให้ไม่เกิดอาการปวดฝ่าเท้าขณะเดิน รวมถึงยังช่วยกระจายน้ำหนักได้ดี นอกจากนี้ด้วยวัสดุหนังคุณภาพดีจึงทำให้รองเท้ารุ่นนี้มีความแข็งแรงแต่ยังยืดหยุ่น อีกทั้งยังมีดีไซน์สวยงามสามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้ง่าย นอกจากรองเท้าผ้าใบแล้ว Skechers ยังได้ผลิตรองเท้าแตะที่มีคุณภาพออกมาจำหน่ายอีกด้วย โดยรุ่นนี้ใช้เทคโนโลยี Arch Fit สูตรเฉพาะของทางแบรนด์ และได้รับการรับรองจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญว่าสามารถ support รูปเท้าและช่วยพยุงอุ้งเท้าให้อยู่ในรูปปกติได้ พร้อมทั้งยังสามารถกระจายน้ำหนักขณะก้าวเดิน ทำให้ไม่เกิดการกดทับมากจนเกินไปและช่วยให้คุณสามารถเดินได้สบายขึ้น อีกทั้งบริเวณสายรัดยังใช้วัสดุหนังที่นุ่มสบายแต่ยังรัดหน้าเท้าได้ดี ช่วยให้รู้สึกกระชับขณะสวมใส่ ถ้าหากพูดถึงรองเท้าเพื่อสุขภาพสกอร์คงเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่หลายคนนึกถึง เพราะเป็นแบรนด์ที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้มาเป็นเวลาหลายสิบปี โดยรุ่น Bio Rainbow ที่เราเลือกมานี้ออกแบบด้วยเทคโนโลยี biomechanic และอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์เฉพาะทางตลอดการผลิต จึงทำให้รองเท้าสามารถช่วยกระจายน้ำหนักและรองรับแรงกดทับขณะเดินหรือวิ่งได้เป็นอย่างดี อีกทั้งเข้ากับรูปเท้าของคนที่มีภาวะเท้าแบน ทั้งยังช่วยปรับโครงสร้างให้มีความสมดุลและช่วยบรรเทาอาการปวดเท้าได้ด้วย BIRKENSTOCK เป็นแบรนด์รองเท้าจากประเทศเยอรมนีที่ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าทั่วโลก ด้วยเทคโนโลยีการออกแบบที่ทำให้รองเท้าสามารถรับกับรูปเท้าของแต่ละคนโดยเฉพาะรองเท้ารุ่น Barbados EVA จึงเป็นอีกรุ่นที่เหมาะสำหรับคนเท้าแบน โดยวัสดุยางชนิดพิเศษของทางแบรนด์ที่มีความยืดหยุ่นแต่ยังสามารถคงรูปได้ดี ทำให้รองเท้าสวมใส่สบายแต่ยังสามารถ support โครงสร้างเท้าของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งยังมีดีไซน์มินิมอลดูทันสมัย สามารถนำไป match กับเสื้อผ้าได้ง่ายอีกด้วย สำหรับสาวๆ คนไหนที่กำลังมองหารองเท้าแตะที่สวมใส่ง่าย เราขอแนะนำ Crocs Serena Crossband ค่ะ เพราะนอกจากจะเป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายแล้ว รุ่นนี้ยังออกแบบโดยใช้เทคโนโลยี Croc Comfort ที่จะทำให้ตัวรองเท้ามีน้ำหนักเบาและยืดหยุ่นง่าย ส่งผลให้รองเท้าไม่ถ่วงน้ำหนักขณะเดิน ช่วยลดอาการปวดขาหรือปวดน่องได้เป็นอย่างดี รวมทั้งบริเวณพื้นรองเท้ายังมีปุ่มนวดเล็กๆ กระจายอยู่ทั่วเพื่อให้คุณรู้สึกสบายเท้ามากยิ่งขึ้น ถือว่าเป็นรองเท้าที่เหมาะกับการใส่ในชีวิตประจำวันค่ะ อาการปวดเมื่อยเท้าเป็นอาการที่พบได้บ่อยที่สุดในกลุ่มคนที่มีภาวะเท้าแบน การสวมใส่รองเท้าที่พยุงอุ้งเท้าได้ดีจะช่วยบรรเทาอาการปวดให้ทุเลาลงได้ โดยพื้นรองเท้าจากแบรนด์ Aerosoft รุ่นนี้มีลักษณะโค้งขึ้นเล็กน้อย เพื่อให้เวลาสวมใส่แล้วอุ้งเท้าของคุณจะมีลักษณะเว้าขึ้น ซึ่งเป็นรูปทรงของเท้าปกติส่งผลให้การลงน้ำหนักขณะเดินสามารถกระจายแรงได้อย่างสมดุล และในส่วนของวัสดุทางแบรนด์ใช้ผ้าสังเคราะห์ร่วมกับยางคุณภาพดี ทำให้รองเท้ายืดหยุ่นนุ่มพอดีและรองรับแรงกระแทกได้ ภาพจำเดิมของรองเท้าเพื่อสุขภาพก็คือต้องเป็นรองเท้าสีดำดูเททะบาจาจึงได้ออกแบบรองเท้าแตะรุ่นเซซิเลียที่มีรูปทรงเรียวพร้อมสีสันสวยงามแต่ยังคงคุณสมบัติรองเท้าเพื่อสุขภาพได้ครบถ้วน กล่าวคือตัวรองเท้าผลิตตามหลักสรีรศาสตร์ที่จะรองรับรูปเท้าของคุณได้ดีและบริเวณพื้นรองเท้ายังสามารถพยุงอุ้งเท้าให้อยู่ในรูปปกติประกอบกับมีสายรัดหน้าเท้าจึงทำให้ไม่ปวดเท้าและรู้สึกกระชับตลอดเวลาที่สวมใส่รวมทั้งวัสดุหนังและการตัดเย็บที่พิถีพิถันยังช่วยเสริมความทนทานได้ดียิ่งขึ้น คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่แสดงความคิดเห็นสำหรับเราคุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโออย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด